พบกับ Ford เกต Channel นะคะ วันนี้นะคะเกตจะพามาดูรถทางด้านหลังนะคะ แต่งพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นรุ่นไหนแต่งแบบไหนให้ลูกค้าไปเลยค่ะ ทางด้านหน้าของตัวรถนะคะ รถที่เห็นนะคะ เป็น Ranger นะคะ รุ่น cab นะคะ XLT นะคะ ขายนะคะอยู่ที่ 797,000 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร 160 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด 6 สีนะคะ สีที่เห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีแดง สีขาว บอนซ์เงิน เทาดำ และสีดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรนะคะ มาอยู่ในส่วนของด้านบนฝากระโปรงของตัวรถนะคะ บนฝากระโปรงนะคะที่เราเห็นนะคะ ก็คือเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ เป็นสีคันนี้มาแปลกตาเลยนะคะ เป็นสีน้ำเงินตัดกับสีแดง พร้อมด้วยสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยโลโก้ม้ามาแตงนะคะ ตัวนี้ค่ะสวยเลยค่ะ มาถัดลงมานะคะ อยู่ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นทรงแรปเตอร์ให้กับคุณลูกค้านะคะ พร้อมด้วยตัวอักษรนะคะ FORD เป็นสีแดงตัดกับน้ำเงินนะคะ ให้เข้ากับตัวรถนะคะ พร้อมด้วยไฟแถบ3 จุดนะคะ ไฟแถบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าจะเป็นสีส้มนะคะ มาในส่วนของตัวสวยๆเลยค่ะ เป็นโคมไฟหน้านะคะ โคมไฟหน้าของรุ่น XLT นะคะ รุ่นนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แต่เราทำการอัปเกรดนะคะ ให้เป็นไฟมัสแตง ให้กับคุณลูกค้านะคะ ในตัวของไฟมัสแตงก็จะมีคีบ 3 ขีดนะคะ แล้วก็ไฟ daylight ส่วนในตัวของลูกแก้วนะคะ เป็น blueeye นะคะ ส่วนลูกแก้วนะคะ สามารถเลือกได้นะคะว่าเป็นสีน้ำเงิน สีแดง สีขาว สีเขียว ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ส่วนวงแหวนก็เลือกได้อีกเหมือนกันค่ะ เลือกได้ก็คือก็จะมีตัววงกลมและสี่เหลี่ยม ส่วนคันนี้เลือกเป็นวงกลมให้กับคุณลูกค้านะคะ ถัดลงมานะคะ จะเป็นตัวไฟตัดหมอกรุ่นของ XLT นะคะ รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยโลโก้ของ Ranger สีแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างด้านข้างกันค่ะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะที่เห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้ 6 นิ้วนะคะ พร้อมด้วยหมุดนะคะ คันนี้มาแปลกตาเหมือนกันนะคะ ก็คือทำเป็นสีดำเงานะคะ ให้กับคุณลูกค้า ส่วนแม็กและยางนะคะถัดลงมาแม็กและยางนะคะ เราเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็ก16 ให้กับคุณลูกค้านะคะ ลายดอกไม้เป็นลายใหม่นะคะ เป็นดำตัดแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ ส่วนไซส์ยางนะคะ เป็นยางของฮันคุกนะคะ ไซส์ยางอยู่ที่ 26570 R16 นะคะ มาในส่วนของแก้มข้างนะคะ แก้มข้างตัวนี้นะคะ เป็นสีโครเมียม อันนี้มาจากโรงงานนะคะ เราไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ 6 สปีด เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ถัดมาในส่วนกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเหมือนกันเป็น ตรงนี้เป็นดำเงานะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ ปลายของตัวกระจกนะคะ ถัดมาในส่วนของตัว ด้านบนหลังคานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นราวหลังคานะคะ ราวหลังคาเรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ระหว่างสีบรอนซ์เงินกับสีดำคันนี้เลือกเป็นสีดำนะคะ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวกันสาดนะคะ กันสาดเราให้ทั้ง ช่องผู้โดยสารแล้วก็ช่องแคปให้ด้วยนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือกันรอยนะคะ พร้อมด้วย สัญลักษณ์ของโลโก้เรนเจอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็น roll bar นะคะ เป็น roll bar เหล็กของฮาเก้นนะคะ อันนี้เป็นทรงแขนยาวนะคะ พร้อมด้วยตัวนี้จะพร้อมด้วยจะมีไฟเบรกมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ จะมีไฟเบรกมาให้กับคุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูทางด้านท้ายรถกันค่ะว่าเพิ่มเติมอะไรบ้าง มีตัวฝาครอบไฟท้ายนะคะ กันรอยและกันกระแทกนะคะ แล้วก็พร้อมโลด้วยโลโก้เรนเจอร์สีแดงให้ด้วยนะคะ มาในส่วนของเบ้ารองมือกันรอยนะคะ ก็จะมีเป็นปลายดาบกับให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มาในส่วนของ กระบะท้ายนะคะ กระบะท้าย liner เราให้เป็นของฟอร์ดตาฟอร์ดเลยนะคะ ก็เพิ่ม ตัวกันกระแทกของตัวในเรื่องในการขนส่งนะคะ แล้วก็รอยขีดข่วนนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวถังเป็นรอยนะคะ ก็มาอยู่ในส่วนของตัวกันชนนะคะ รุ่นนี้นะคะ XLT Cab เรามีกันชนมาให้แล้วนะคะ เปลี่ยนนะคะ เป็นกันชนเหล็กของ Outlander นะคะ พร้อมด้วยห่วงสีแดงนะคะ แล้วก็ไฟส่องกระใบทะเบียนรถนะคะ ในยามค่ำคืนให้สว่างขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้อยู่แล้วนะคะ เราก็ทำการย้ายนะคะ ให้มาอยู่ในชุดของ Outlander นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านภายในกันค่ะว่าเราเพิ่มเติมอะไรไปบ้างค่ะ ของภายในห้องโดยสารนะคะ ภายในของรุ่น XLT Cab นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะมาจากโรงงานนะคะ พร้อมด้วยเกียร์นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดนะคะ หน้าจอนะคะมาจากโรงงานนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Auto Android กับ Apple CarPlay ได้นะคะ ส่วนในตัวของ USB นะคะ เราให้ 2 ช่องเลยนะคะ มาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินด้ายสี เทาดำนะคะ แล้วก็ พวงมาลัยของรุ่นนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะฟอร์ดนะคะให้พวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ตัวกุญแจนะคะของรุ่นนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ2ดอกนะคะดูรอบคันไปแล้วนะคะ ถ้าลูกค้านะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะ การตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือชอบการตกแต่งนะคะที่เป็นของตัวเองสไตล์ของตัวเองนะคะ สามารถโทรปรึกษาเก๋ได้นะคะ ที่เบอร์ 0837131888 นะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของตัวเพจ Facebook นะคะ ก็คือฟอร์ดป้ายแดงโปรแรง byNK นะคะ ช่อง YouTube นะคะก็จะเป็น Ford เก๋ Channel นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เก๋จะมารีวิวนะคะ เป็น Ranger รุ่นไหนนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ